อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่ทยอยปลูก แต่ละรอบนะครับ จะไม่มีเวลาปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็ ว่างตอนไหนก็ปลูกตอนนั้นนะครับ ตอนเช้าก็ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขุดได้ พรวนดินไว้พรุ่งนี้จะเตรียมปลูก อีกห้าร้อยหน่อนะครับ พื้นที่ก็ มีเหลืออยู่นะครับ กำลังสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เอาไว้ให้นกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศของเราอยู่นู่น นี่ก็ อันนี้ปลูกประมาณ เดือนกว่านะครับ น่าจะประมาณเดือนกว่า นี่ก็กำลังสวยงามนะครับ อันนี้ ที่ปลูกแต่ก่อนๆนะครับ สวยงามนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้ก็ให้กินหญ้าอื่นๆก่อนนะครับ อยู่ในสวนก่อน กำลังสวยงามนะครับ หญ้าหวานของเรา บรรยากาศ ในสวนนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ช่วงประมาณ สองโมงกว่านะครับ เช้าก็ ขุดนิดนึงครับ ก่อนไปทำงานนะครับ ขุด ครึ่งชั่วโมง ให้อาหารนกเสร็จก็มาขุดดิน ต่อนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้นิดนึงนะครับ พรุ่งนี้เตรียมปลูก ประมาณห้าร้อยหน่อนะครับ ที่สั่งหญ้าหวานมา เดี๋ยวไปดูหญ้านะครับ พันธุ์หญ้า ที่เราสั่งมา อันนี้ที่เราสั่งมานะครับ เตรียมลงปลูกพรุ่งนี้นะครับ ห้าร้อยหน่อนะครับ กำลังสวยนะครับ ปุ๋ยก็เอาปุ๋ย ขี้นกกระจอกเทศนะครับ ในข้อนะครับ มาเอามาใส่นะครับ เดินมาละเดินมาละ อันนี้ก็ให้อาหาร น่าจะกินอิ่มทุกตัวแล้วนะครับ มามานี่มานี่มานี่ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ใส่ปุ๋ย ขี้นกกระจอกเทศสวยงามนะครับ ใบสวยเลยนะครับ เหลือประมาณนู้นนะครับพื้นที่ที่ยังไม่ปลูกนะครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะลงข้าวโพด ข้าวโพดแจมด้วยนะครับตรงด้านข้างนะครับก็จะลงข้าวโพดด้วย เอาไว้เป็นอาหารนกกระจอกเทศนะครับ แต่ว่าเวลาไม่ค่อยว่างเลยนะครับ วันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะครับก็ลงสวน ปลูกหญ้า ว่าจะลงตรงนี้นะครับ ปลูกหญ้าแล้วก็ว่าจะลง ข้าวโพดด้วยนะครับไว้เป็นอาหารนกกระจอกเทศนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ ข้างหลังบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ